ปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะครับว่า DEKAY Galaxy100 เนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งใน Mechanical Keyboard ที่หลายๆคนน่าจะต้องรู้จักครับ ด้วยเอกลักษณ์เสียง creamy ที่หาตัวจับยากมากๆ เสียง creamy ของเขาเนี่ยถือว่าสุดทางจริงๆครับ รวมถึงดีไซน์ที่สวยงามแบบนี้ด้วยนะ ซึ่งครั้งนี้ลูกพี่ DEKAY Galaxy100 เขาได้อัปเกรดเป็นเวอร์ชั่น สอง และได้เพิ่มสีใหม่เข้ามาให้แฟนๆได้มีตัวเลือกมากขึ้นครับ บอกเลยว่าเขาสวยมากๆ เอาเป็นว่า V สอง นี้จะดีกว่าเดิมยังไง ไปดูพร้อมกับพี่กวินได้เลยฮะ อุปกรณ์ที่เขาให้มาในกล่องเนี่ยก็ครบเครื่องเหมือนเดิมนะครับ ตามที่ขึ้นไว้ให้ด้านล่างตรงนี้เลยนะสำหรับ DEKAY Galaxy100 V สอง ดีไซน์รูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยยังคงเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะ body ยังเป็นอลูมิเนียมมีความพรีเมียม และน้องก็ยังเป็นคีย์บอร์ดขนาด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเป็นขนาดที่สายออฟฟิศเนี่ย love เลยครับ เพราะว่าฟังก์ชันทุกอย่างเนี่ยเขายังครบครันเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นแถว F-Row ตรงนี้สำหรับคนที่ใช้ Excel เยอะๆ หรือ Designer Developer นะครับ แล้วก็ยังมี Numpad สำหรับสายออฟฟิศใช้ตัวเลขครับ ไซส์นี้ก็มีข้อดีครับ ข้อดีที่ได้เนี่ยคือเขาจะประหยัดพื้นที่โต๊ะทางด้านขวาครับ เมื่อเทียบกับคีย์บอร์ด Full Size ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบปกติทำให้เรามีพื้นที่กวดเมาส์หรือวางเอกสารได้มากขึ้นครับ แต่สิ่งที่เป็นไฮไลท์เลยคือ ครั้งนี้เขาออกสีใหม่มาครับ จะมีทั้งหมด สอง สี จะมีสี comic ที่ให้อารมณ์เหมือนการ์ตูน comic ครับ ที่มีการขีดเส้นเหมือนเราอ่านมังงะอยู่ยังไงอย่างนั้นเลยฮะ ตัว keycap เขาก็จะมีการเล่นสีตัดกันนะครับ ดูสวยงามดูเท่มากๆ และทีเด็ดเลยคือสี pink ครับ สีนี้เขาทำออกมาสวยน่ารักตัดกันลงตัวมากๆครับ ภาพรวมของสี pink เนี่ยจะมีความพาสเทลละมุนละมุนเหมาะกับสาวๆเลยนะ และที่สำคัญเลยคือภาษาไทยของสีนี้เขาจะเป็นสีชมพูด้วยนะครับทำให้แบบคุมโทนดูดีมากๆครับ ด้วยความที่ตัวน้องเนี่ยเคสเขาเป็นอลูมิเนียมใช่ไหมครับเขาก็จะไม่มีขาปรับระดับมาให้นะ แต่ว่าองศาการวางมือที่เขาทำมาเนี่ยถือว่าสูงกำลังดีเลยนะครับ ประมาณ หก องศาครับทำให้เราวางมือได้พอดีครับ พิมพ์งานได้สบายๆไม่เมื่อยมือเลยครับ และยางรองกันลื่นเนี่ยเขาก็ให้มา สี่ จุดนะครับ ยึดเกาะได้ดีไม่มีเลื่อนเลยนะ จุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ของ Galaxy หนึ่งร้อย เนี่ยคือไฟที่เป็นรูปดาวตกตรงนี้นะครับเขาก็ยังมีเหมือนเดิมนะ สามารถเปลี่ยนสีไฟได้หรือจะเอาไว้เช็คสถานะแบตเตอรี่ก็ได้ครับ ส่วน สอง สีเดิมก็ยังมีอยู่นะครับ คือสีขาวแล้วก็สีดำ สองสีนี้ก็ได้รับการอัปเกรดเป็นเวอร์ชันสอง เรียบร้อยแล้วเช่นกันครับ ความพิเศษของ DEKAY Galaxy100 เวอร์ชันสอง คือเขาจะรองรับการตั้งค่าผ่าน วี ไอ เอ แล้วนะครับ ตรงนี้พี่กวินบอกเลยว่าเขาดี มากๆนะครับ ข้อดีของ VIA เนี่ยคือ หนึ่ง เลยเราสามารถเข้าถึงซอฟต์แวร์โดยไม่ต้องโหลดโปรแกรมติดตั้งเข้ามาในเครื่องนะครับ เพียงแค่เข้าเว็บของเขาแล้วก็สามารถเข้าไปตั้งค่าต่างๆ ได้แล้วครับ สะดวกสบายมากๆ และ สอง คือสำคัญมากๆนะครับ เดิมที่เป็น V หนึ่ง เนี่ย Mac User จะไม่สามารถใช้ซอฟต์แวร์เพื่อปรับแต่งอะไรได้เลยนะครับ แต่พอเป็น VIA แล้วชาว Mac ก็สามารถ config ผ่านเบราว์เซอร์ได้เลย ทีนี้ Mac User ก็สามารถปรับแต่ง Galaxy ร้อย ได้แล้วครับ ถ้าพูดถึง Keycap สอง สีใหม่ก็จะมีความแตกต่างเล็กน้อยครับสำหรับสี Comic นะ แต่วัสดุก็จะเป็น พี บี ที เหมือนกันหมดเลยนะครับ สี Comic เขาจะได้เป็น Cherry Profile ซึ่งรุ่นเดิมที่เป็นสีขาวและสีดำเนี่ยเขาจะเป็นแบบ เอ็ม ดี เอ Profile ครับ เสียงของ Comic ก็จะต่างกันนิดหน่อยครับ จะรู้สึกแหลมขึ้นนิดเดียว ย้ำว่านิดเดียวนะครับ เพราะเสียงก็ยังเป็นความ creamy อยู่ ซึ่งเดี๋ยวพี่กวินจะมี sound test ให้ตอนท้ายคลิปนะครับ ส่วนสี Pink ก็จะเป็นแบบ เอ็ม ดี เอ Profile เหมือนเดิมครับ เสียง creamy นุ่มละมุนเหมือนเดิมฮะ ส่วนเรื่องของกระบวนการทำสีทำตัวหนังสือภาษาอังกฤษเขาก็จะไม่เหมือนสีอื่นนะครับสำหรับสี Comic และ Pink สองสีนี้เขาจะทำสีตัวหนังสือด้วยกระบวนการ dye sub นะ ส่วนสีที่เหลือทั้ง White และ Black อักษรภาษาอังกฤษก็จะเป็นแบบ double shot ครับผมสำหรับใครที่ไม่ถนัด Key Ink ก็สามารถเลือก option Razer ภาษาไทยเพิ่มได้เลยนะ สวิตช์ที่เขาใช้ก็ยังเป็นสวิตช์ตัวเดิมเลยนะครับ คือ Huano Huasun Creamy Linear Switch ครับ ให้เสียงที่นุ่มๆ feel กดหนุบหนับสบายมือ เสียงเพราะที่หลายๆ คนใช้แล้วชอบกันครับสำหรับใครที่จะเอาไป custom ต่อก็สามารถทำได้เลยนะ เขารองรับการ hot swap ทั้ง สาม pin แล้วก็ ห้า pin เลย เพื่อนๆ สามารถเอาสวิตช์ที่มีอยู่เนี่ยมาใส่ได้เลยนะครับ เพจเขาก็จะเป็นแบบ พี พี Plate เหมือนเดิมนะครับ เพจตัวนี้เขาจะให้เสียงที่ทุ้มๆ ไม่แหลมครับ และเขาทำ flex cut มาให้จากโรงงานแล้ว เวลาเราลงน้ำหนักที่ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเขาก็จะมีความให้ตัวอยู่นะทำให้ feel การกดการพิมพ์นั้นสบายครับสำหรับ Stabilizer ก็จะเป็นแบบ plate mount ครับ มีการ pre-lube มาจากโรงงานเรียบร้อยแล้ว feel นุ่มลื่นไม่มี rattle เลยนะครับ การเชื่อมต่อเขาก็จัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ รองรับแบบ tri-mode เลย การเชื่อมต่อไร้สายแบบบลูทูธสามารถเชื่อมต่อได้พร้อมกันถึง สาม อุปกรณ์เลยนะครับ เพื่อนๆจะเอาไปเชื่อมต่อกับมือถือ iPad ก็ได้นะตัวนี้ ไร้สายแบบ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์เอาไว้ต่อกับคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กของเราก็ได้ครับ และการเชื่อมต่อสุดท้ายคือจะเป็นแบบเสียบสายครับ และเขายังมี antenna ครับที่มาช่วยกระจายสัญญาณรับส่งสัญญาณไร้สายด้วยนะครับทำให้การเชื่อมต่อไร้สายของเราเนี่ยเสถียรและไม่มีสะดุดครับ แบตเตอรี่ตัวนี้เขาก็มีขนาดใหญ่เหมือนเดิมเลยนะครับคือ แปดพัน มิลลิแอมป์ครับ สามารถใช้งานไร้สายได้ยาวๆเหมือนเดิมครับ งานประกอบของเขาก็ถือว่ายังคงความพรีเมียมแข็งแรงหรูหราเหมือนเดิมเลยนะครับ วัสดุ body ทั้งหมดจะเป็นแบบอลูมิเนียมที่มีความแข็งแรง มากๆ ด้านหลังเขาก็จะมี weight เป็นรูปดวงดาวกาแล็กซี่แบบนี้เลยนะ น้ำหนักของตัวเนี้ยก็ถือว่ามีพอสมควรครับประมาณ สอง กิโลกรัมเลย อาจจะไม่เหมาะกับการพกพานะ อาจจะเหมาะกับการวางไว้ที่โต๊ะทำงานหรือโต๊ะเล่นเกมของเรามากกว่าครับ ไฟ อาร์ จี บี เขาก็จัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ เขาจะวางมาแบบ South Facing ตรงดาวตกตรงนี้เขาก็มีไฟ อาร์ จี บี เช่นเคยครับ และข้อดีอีกอย่างที่เขารองรับ วี ไอ เอ เนี่ยคือไฟ อาร์ จี บี ของเราสามารถปรับได้จัดเต็มกว่าเดิมมากๆครับ เขามีลูกเล่นให้เลือกเยอะมากๆเลยนะ เพื่อนๆก็สามารถลองปรับลองเล่นกันได้เลยครับสำหรับราคาของ DEKAY Galaxy หนึ่งร้อย V สอง ราคาเขาจะเท่าเดิมเลยนะครับ จะอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับสี Black และ White สำหรับสีพิเศษอย่าง Comic และ Pink ราคาเขาจะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ และราคานี้ยังไม่รวมโค้ดส่วนลดแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆนะครับ ถ้ากดช่วงโปรโมชั่นก็จะได้ราคาที่ลดเพิ่มไปอีกครับสำหรับ DEKAY Galaxy หนึ่งร้อย V สอง ภาพรวมอาจจะเห็นว่าเขาอัปเกรดมาไม่เยอะครับ แต่ถ้าเราดูจุดที่เขาได้อัปเกรดมาเนี่ยถือว่าเป็น move ที่สำคัญเลยนะ โดยเฉพาะการที่เขา support วี ไอ เอ ตรงนี้ ตัวก่อนหน้าเนี่ยน่าจะเป็น pain point สำหรับหลายๆ คนเลยนะครับ เพราะซอฟต์แวร์ตัวก่อนอาจจะทำอะไรได้ไม่มากนักครับ แต่การที่เขารองรับ วี ไอ เอ ก็สามารถทำให้เราปรับแต่งตัวคีย์บอร์ดของเราเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นครับ และที่สำคัญคือราคาเขาเท่าเดิมครับ เพื่อนๆ สามารถเข้ามาลองตัวจริงกันได้ที่หน้าร้านของพี่กวินทั้งสองสาขาได้เลยนะครับ ทั้งสาขาศรีนครินทร์ซัตโก้สแควร์ เอ็ม อาร์ ที กลันตัน และสาขา ที ห้าสิบเก้า เวสเกต เอ็ม อาร์ ที สามแยกบางใหญ่ คลิปหน้าเพื่อนๆ อยากให้พี่กวินหยิบสินค้าตัวไหนมารีวิว เพื่อนๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และติ๊กกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดแจ้งเตือนข่าวสารต่างๆจาก BIGPENGUIN ตัวจริงเรื่องคีย์บอร์ดครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ